สวัสดีครับน้องครับ เดี๋ยวพี่อัยจะเข้าออเดอร์สัก2ออเดอร์นะกราฟค่อนข้างไหลนะครับช่วงนี้ สัก2ออเดอร์เดี๋ยว ขยับดูนิดนึงก่อน อะไรเนี่ย เทรนมันค่อนข้างไหลนะครับเทรนมันค่อนข้างไหลตรงนี้เป็นแนวรับนะครับน้องๆครับช่วงนี้เป็นแนวรับเดี๋ยวพี่อัยตีแนวแป๊บนึง กราฟลงมาสัมผัสแล้วไม่สามารถทะลุลงได้เดี๋ยวเราจะรอดูก่อนนะครับ เทรนลงแข็งถ้าเก็บแรงซื้อได้หมดมีโอกาสลงต่อจะเข้า2ออเดอร์นะฮะ เก็บได้หมดเลยนะครับเก็บได้หมดเลยกราฟไส้เยอะอยู่นะแปลว่าอะไรมีความผันผวนพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นก็ ต้องได้จุดเข้าดีๆนะครับต้องได้จุดเข้าดีๆได้กด รอกดเข้าออเดอร์ sell นะครับน้องครับ ทะลุแนวลงมาด้วยความแข็งแรงเปิดแล้วทำท่าจะลงเลย รอก่อนนะครับรอจุดเข้าก่อนนะครับอย่างที่พี่อัยบอกนะว่ากราฟมันมีไส้นะครับต้องระวังนิดนึงนะฮะ มาขึ้นไปทดสอบแนวแล้วนะครับก็กดเข้าออเดอร์ไปตาม technical นะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับนะกราฟทะลุแนวรับ ขึ้นไปทดสอบแนวรับเกิด rejection นะครับก็ตาม technical เป๊ะนะครับ เข้า2ออเดอร์นะ แหมทำท่าจะเถียงนะครับ ซ้ำเลยไหมถ้าขึ้นไปอีกรอบซ้ำครับ มันบ่งบอกแล้วนะครับว่ากราฟไม่ยอมให้ แนวไม่ยอมให้กราฟทะลุขึ้นไปนะครับแนวนี้ไม่ยอมแล้วนะครับ ขึ้นไปไหม รอก่อนนะครับน้องๆ แนวรับตรงนั้น มีเส้น Sma5 นะครับตัดกันอยู่พอดีด้วยนะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรง ไม่ขึ้นพี่อัยไม่กล้ากดนะครับถ้าไม่ขึ้นเพราะว่าไอเนี่ย มันมีไส้ล่างนะครับมันมีไส้ล่างมันใกล้ไส้ล่างเดี๋ยวมันลงมาถึงตรงนี้แล้วมันจะโดนสวนกลับขึ้นไปนะฮะ มันขึ้นไม่ถึงนะครับ รอดูก่อนรอดูก่อน นี่นะครับน้องๆดูนะนี่มันมีไส้ล่าง แม่ขึ้นไปทีหลัง หน้าตีจริงๆนะ มานะครับมา เดี๋ยว มันทำท่าเหมือนจะ confirm แต่มันไม่แข็งแรง มาได้จุดเข้าได้เปรียบมานะครับ <coughs> เทรนขาลง เทรนขาลงมันทะลุแนวรับลงมานะครับ แล้วกราฟไม่ยอมให้มันกลับขึ้นไปทั้งสองแท่งเลยแปลว่าอะไร แปลว่ามันน่าจะลงต่อเนาะแต่ด้วยความที่ว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงเราก็รอจุดเข้านะครับเทรดตามแนวโน้มของเทรนหลักโอกาสชนะมีสูงนะครับ เข้าแค่2ออเดอร์นะครับ เทคนิคง่ายๆแบบนี้นะครับ รอให้ได้มีจุดเข้าที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ การอ่านแรงซื้อแรงขาย ถ้าสนใจทักมานะครับพี่อัยเปิดสอนนะก็วันที่ 13 นี้จะเริ่มนะครับสำหรับโครงการ 3 in 1 นะเดี๋ยวพี่อัยจะลงรายละเอียดตรงโพสต์อีกทีหนึ่งนะใครที่สนใจจะเอาตัวรอดจากตลาดนะครับ ก็ทักมาก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม